ว่าท่าน
คุณสมบัติของคนที่เข้ามาร่วมกลุ่มของอีสานคาวบอยเป็นจั่งใด
อ่า
คุณสมบัตินะครับ คือหนึ่งเป็นคนที่มีใจฮักม้า
ครับ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ฮักการขี่ม้า
อย่า
นะครับ
หลงเนี่ย
มีความฮักที่สิร่วมสังสรรค์กับกลุ่มหมู่พวกเป็นคนที่ค่อนข้างเสียสละ
บ่เป็นโรคดอก กินได้อยู่
ครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนที่ขี่ม้าได้แล้วก็ มีความฮักในการขี่ม้านี่ ส่วนใหญ่ที่เป็นคนให้ก็เป็นหลักครับในกลุ่มของพวกเรานี่
ครับ
ครับ เป็นคนให้ก็เป็นหลัก สังเกตเบิ่งในกระทู้ในเว็บเนี่ยส่วนใหญ่สิ ไปข้อมูลไปจากอีสานคาวบอยนี่ค่อนข้างที่หลายเรื่องครับเขาสิให้ในเรื่องของแง่คิดให้ในเรื่องของ
อืม
วิธีการ ขี่วิธีการฝึกม้า วิธีการรักษาถ้าผู้ใดมีปัญหาเขามาปุ๊บเนี่ย
อาจารย์จะออกมา
เขาสิโทรมาหาเขานี่ค่อนข้างสิหลาย
มันเป็น ครับ
แต่ของผมเนี่ยตอนนี้ก็ ไปทุกประเทศทั่วประเทศแล้วครับ ครับเมื่อเช้านี่ก็โทรมาจากเชียงราย
ครับ
จันทบุรีทางใต้จังซี่ครับเขาก็สิโทรเข้ามาตลอด เขาเห็นผมโพสต์ลงไปในกระทู้นะครับ โพสต์ลงไปในกระทู้บ่ว่าจะเป็นเรื่องของ วิธีการขี่ม้าด้วยตัวฝึกขี่ม้าด้วยตัวเองนะครับ
อืม
การรักษาม้าที่มีปัญหาต่างๆก็เกิดกรณีเป็น
ครับ
เสียดนะครับโรคเสียด
ฉุกเฉินกะทันหันเนี่ย
ครับเป็นลักษณะของการรักษาเบื้องต้นครับเขาก็จะให้ข้อมูลที่นี้ไป ซึ่งแต่ก่อนก็ให้ไปหลายอยู่แต่หลังๆมาเห็นมีโพสต์ลงดาอะไรก็เลยเครียด เลยบ่กล้าแย้มเลย
โอกาสเลยนะ
อ๋อ
ดู ยูทูบ
ลุกให้มันเห็นเหมือน
เอา
เอาลง YouTube
โอ้ยยูทูบประมาณนี้
ลง YouTube ลง YouTube
พวกเราอีสานคาวบอยครับเพื่ออีสานคาวบอย
ครับ เพื่ออีสานครับผมนะครับ
เพื่ออีสานคาวบอย
ครับ
เนาะ
ก็คือมีการร่วมกลุ่มกันมาโดยมันก็ต้องมีการเสียสละมีอย่างแน่เพราะว่าถ้ามีกิจกรรมเฮาก็ต้องไปนำกัน
ครับผม ครับ ครับเสียสละ ทั้งแรงกายแรงใจแรงทรัพย์เอิ้นมาบ่ต่างๆกัน
ครับ
ถามว่า มีเงินบ่รวยบ่รวยครับแต่ว่ากลุ่มอีสานคาวบอยเป็นกลุ่มที่รวยด้วยน้ำใจครับ
อยากคือเป็นสิ่งที่อยากจะให้ของสังคม
ครับให้กับสังคมครับ
สังคมมา
ครับผม
มีการ
ไอ้ผมว่า
ต้องการที่ส่งเสริมให้คนไทยนี่หันเข้ามาใส่ เขาเรียกว่าพลังงานทางเลือกเนี่ย
ครับ
พลังงานสีเขียวนี่ เพราะว่าประโยชน์ของม้านี่ถ้าลึกๆแล้ว มันมองได้รอบด้าน
เพื่อยังเพื่อยัง
หนึ่งเป็นยานพาหนะเป็นสัตว์ป่า
เพื่อ บ่ดังเลยบ่ดัง
ครับ สองเป็น
บ่มีเสียงเลย
พลังงาน สีเขียว ในกรณีที่ขี่ม้าถ้าหากเขาออกไปม้าเป็นไบโอแก๊สจังซี่มันก็ได้เป็นแก๊สเข้ามาใส่สถานีครัวเรือนได้เพราะว่ามื้อนึงม้าตัวนึงขี่ประมาณ ปีบกว่าๆปีบกว่าๆถึง2ปีบ ขี่ม้าขี่สัตว์ปีบนึงเนี่ย
เยอะ
สามารถ
นี่ว่าสั่นสิได้ตักกุ้งไม่ผมเท่าไหร่นะกุ้งเนี่ยเอากุ้งเนี่ย
มักเป็นไบโอแก๊สขึ้นมาเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ประมาณ
กินปลาเก่งเลย
14 ถึง15
มองแซ่บมันได้
ชีวิต
คนเขา
แต่ว่าครับผมแต่ว่าเขาไปต่อยอดในเรื่องของตรงนี้ ในเรื่องของเป็นไบโอแก๊ส แล้วก็มีการนำไปขายได้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่ เฮ็ดให้เกิดภาวะ พลังงานสีเขียว ภาวะลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเหลือจากการหมัก ก๊าซแล้วก็จะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยคอก
ผมปกรณ์เป็น
ไปใส่ที่ยังเลยเนี่ยครับใส่
ขี้ม้าครับขี้ม้านี่เป็นขี้ ปุ๋ยคอกที่คุณภาพสูงครับเพราะว่าม้า ปกติเรากินอาหารที่มีเปอร์เซ็นต์โปรตีน 16% แต่ปรากฏว่ามันกินเข้าไปแล้วมันย่อยบ่หมดครับเพราะช่วงการย่อยเนี่ยสั้นๆแล้วก็ย่อยบ่หมด
หน้าตาเต็มๆเลยครับ
มันก็เลยแค่มันต้องขี่ออกขี่ที่มันขี่ออกเปอร์เซ็นต์โปรตีนมันไม่เหลืออยู่ ทั้งเปอร์เซ็นต์โปรตีนมันก็จะไปใส่พวกกลุ่มที่เป็นธาตุไนโตรเจน ไนโตรเจน เป็นธาตุอาหารพืชที่ มันเป็นพืช
โอ้ยขากุ้ง
เป็นพืชใบ นะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นพวก NPK นะครับในเรื่องของ
เอลบดีเอลบดี
ธาตุของไนโตรเจน
โอ้ยเต็มมาเตะ
ฟอสฟอรัส
โอ้ยาง
โพแทสเซียม
เริ่มปวด
มันเป็นธาตุอาหารที่สมดุล
ก็ปวดแต่ว่าเริ่มเวลาเข้าห้องน้ำมันสิลำบาก
นะครับพืชไร่พืช
เจ็บหัวเข่าขาขวานี่
แม้กระทั่งในไปใส่
ของพี่เป็นคือผมเสียทั้งในหมดเลย
ผมหายปกติเลย
ครับ
ผมสิอยู่แห้งมันบาดส่งเสีย
มันแตกของผม
เอาของพี่โอ๊ค
ว่าต้องใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยในใส่ขี้ม้า
เพื่อ เราแค่น้ำแข็งเราไปยึดไปเลย
สมาชิกเขาหลายปานไหนครับ
ตอนนี้สมาชิกที่เป็น
รายชื่อว่าครับรายชื่อ
สมาชิกที่เป็น สมาชิกเบื้องต้นนะครับที่เขาร่วมตัวกันครั้งแรกก็ประมาณ ทั้งหมด9 คนครับเก้าทหารเสือ
ชื่อ บอกชื่อด้วยนะครับ จะซูมหน้า
หัวเรือหลักไม่การร่วมตัว
แม่ครับผม
เก้าคนนะครับเนาะ
ครับผม
บอกชื่อแล้วก็คนจะซูมหน้าลง YouTube หนึ่งคือ
หนึ่ง นี่ผมเป็นประธานครับ
ครับ
ผม ทุกคนเอื้อนมาลุงมหาครับผม
ครับ
ลุงมหา อาจารย์นิตชัยภูมิเป็นรองประธานครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีประธานในสายจังหวัดต่างๆนะครับก็คืออาจารย์โคกสายสารคามอาจารย์
นะครับอาจารย์พบ
อาจารย์พบอาจารย์พบ
ครับ
ทั้งอาจารย์ทักษิณครับอันนี้
สายอุดร
สายอุดรครับ
สายอุดร
สายอุดร ทางด้านนี้กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์
จอย
อาจารย์จ้อยครับจอยกาฬสินธุ์โอเคครับลูกทีมครับลูกทีมคือกบกาฬสินธุ์ครับ
นี่
แต่รอๆครับ
ทางร้อยเอ็ด
ทั้งร้อยเอ็ด
ผม
ผมทีมงานสายอุดรของผม
หนึ่งฟาโลครับ
สายอุดร
ครับ
สายอุดรครับ
ดึงมา เอาอยู่คอ
ยังหล่อเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เป็นเลขาครับท่าน
โอ้เลขา
แกน
เป็นสายขอนแก่น
สายขอนแก่นครับ
สายขอนแก่นครับโอ้
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีนายสร้างเมืองเลยครับที่บ่ได้มานำเนาะครับสายเมืองเลยก็มีนายสร้างเมืองเลย แล้วก็ที่มีสมาชิกน้องใหม่ครับ มารุด
มารุดครับ
ครับผม
ครับมีสายอุดรโอ๊ตสารคาม
สารคาม
ครับอาจารย์สำราญครับ
สำราญครับ
สมาชิกกิตติมศักดิ์ครับ นอกจาก
เบิ่งกล้องนะครับ
นอกจากค่อยน้อยแล้วยังทำไง
โอ้โห โดนได้สองเด้งได้ตัวนี้เนาะ
นี่แหละครับบรรยากาศ
นี่ออกสื่อนะครับ
ผมก็จะประมาณครับที่ เน้นสมเส55สนุกสนานครับบ่ไปยังครับ YouTube ไป YouTube เพราะว่าถ้าว่าฮับนี่เป็นเรื่องธรรมดา
จุด
มาแล้ว